นี่คือข่าวที่แฟนละครเวทีไม่ควรพลาด เจมมาพระเอกหนุ่มชื่อดังกำลังจะก้าวเข้าสู่โลกของละครเวทีเป็นครั้งแรกในชีวิตกับผลงานที่ชื่อว่าวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเดอะสวนมิวสิคัลซึ่งเป็นการนำละครเวทีสุดฮิตเมื่อ สิบ ปีก่อนกลับมาปัดฝุ่นใหม่ในรูปแบบมิวสิคัลที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความวุ่นวายที่คุณต้องไม่พลาด แต่เรื่องนี้มีจุดที่น่าสนใจและอาจทำให้เกิดความเห็นที่แตกต่างกันในหมู่แฟนๆละครเวทีและผู้ชมทั่วไปได้เลยทีเดียว ถ้าคุณเคยไปชมละครเวทีที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์คงจะจำเรื่องวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆที่เคยสร้างชื่อเสียงและเสียงหัวเราะมาแล้วเมื่อ สิบ ปีที่แล้วได้ดีล่าสุดบริษัทซีเนริโอได้ปล่อยโปสเตอร์ใหม่ของละครเวทีคอมเมดี้เรื่องนี้ออกมาอีกครั้งในชื่อวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเดอะสวนมิวสิคัลซึ่งแค่ชื่อก็ชวนให้คิดถึงความปั่นป่วนและความฮาอย่างเต็มเปี่ยมและที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการที่เจมมาได้มารับบทนำในละครเวทีครั้งแรกของเขานับเป็นก้าวสำคัญในเส้นทางการแสดงของเขาเลยทีเดียว บรรยากาศการถ่ายทำโปสเตอร์ในวันนี้เต็มไปด้วยความคึกคักนอกจากเจมมายังมีนักแสดงและศิลปินคุณภาพมากมายมาร่วมงานเช่นต๊งเหน่งรัดเกล้า กิตกิตตินันท์ แพรพิชชาภา นนท์อินทนนท์ ณัฐเอ็มเพรส จ๊ะจ๋าแดนดาว โตโต้ธนเดช ออฟพุทธิพงษ์และที่น่าจับตามองคือพรูภัทรจารีวณิชวงศ์วานนักแสดงสาวดาวรุ่งที่มาร่วมสร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับงานนี้ตั้งแต่แรกเห็นโปสเตอร์ เรื่องราวของละครเวทีนี้เล่าถึง นพ รับบทโดยเจมมาสถาปนิกหนุ่มสุดหล่อที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับดา พรูภัทรจารี เจ้าสาวสวยและเก่งที่จบการศึกษาจากต่างประเทศ แต่ความหวานของวันสละโสดกลับกลายเป็นวันวุ่นวายเมื่อโจทก์เก่าของนพทั้งสามคนโผล่มาป่วนงานอย่างไม่ทันตั้งตัว งานนี้จะจบลงอย่างไรระหว่างความรักและอดีตที่ยังไม่จบต้องติดตามชมในวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเดอะสวนมิวสิคัลเท่านั้น การถ่ายทำเริ่มต้นด้วยสองหนุ่มโตโต้และออฟที่รับบทเป็นเพื่อนซี้คู่หูที่ต้องช่วยกันแก้ไขสถานการณ์วุ่นวายเพื่อให้งานแต่งงานของนบและดาผ่านไปได้อย่างราบรื่นแต่ความซนในอดีตของนบกลับทำให้โจทก์เก่าทั้งสามคนโผล่มาในงานอย่างไม่คาดคิดได้แก่นนท์อินทนนท์ที่รับบทเกย์ตัวแม่ผู้ตั้งใจจะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของนบ นัทเอ็มเพรสแฟนเก่าสายโหดที่ถูกนบทิ้งไปอย่างไม่ใยดีและจะจ๋าแดนดาวเพื่อนสนิทที่ตามมาแฉข่าวช็อกว่านบเป็นพ่อของเด็กในท้องนอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของคู่รุ่นใหญ่ที่ไม่มีใครยอมใครอย่างแม่น ต๊งเหน่งรัดเกล้าและป๋าเกริกพ่อตาขาโหดกิตกิตินันรวมถึงพราวแพรพิชชาภาดาราสาวสุดแซ่บที่เป็นเมียใหม่ของป๋าเกริกทุกคนต่างสร้างสีสันและท่าทางโพสท่าที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ทำให้บรรยากาศการถ่ายทำเต็มไปด้วยความหลากหลายของอารมณ์ตั้งแต่ความหวานละมุนไปจนถึงเสียงหัวเราะที่กระจายทั่วทั้งสตูดิโอ ผู้กำกับการแสดงคุณบอยถกลเกียรติและอาสันติได้มาควบคุมการถ่ายทำด้วยตัวเองเพื่อให้ผลงานออกมาตรงตามคอนเซปต์และ inner ของตัวละครอย่างแท้จริง วันสละโสดกับโจทก์เก่าๆเดอะสวนมิวสิคัลจะเปิดแสดงระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ โดยจะเปิดให้จองบัตรแบบ PreSale เป็นเวลา เจ็ด วันตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดขายบัตรสำหรับบุคคลทั่วไปในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัตรราคาเริ่มต้นที่ แปดร้อย บาท สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทาง แล้วคุณล่ะคิดว่าเจมส์มาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองในบทบาทละครเวทีได้ดีแค่ไหน การนำเรื่องราวเก่าๆมาปรับใหม่ในรูปแบบมิวสิคัลจะสร้างความประทับใจหรือทำให้แฟนๆรู้สึกว่าเป็นการรีไซเคิลที่ขาดความสดใหม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการละครเวทีไทย